สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ของเรานะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะยังคงมีประเด็นที่น่าติดตามอยู่เหมือนเคยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูที่ สภาวะตลาดเมื่อวานก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทำไมราคาทองคำถึงปรับตัวสูงขึ้นนะครับยูโรเทียบดอลลาร์ทำไมถึงสูงขึ้นปอนด์เทียบดอลลาร์ทำไมถึงสูงขึ้นนะครับหลักๆแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะมีการประกาศข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งนะครับของทางสหรัฐนะครับนั่นก็คือตัวรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB นั่นเองนะครับปรากฏว่าครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ 106 นะครับครั้งนี้อยู่ที่ 102.9 นะครับซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ย มันค่อนข้างผิดคาดนะครับก็คือมันแย่ลงนะครับมันน้อยกว่าครั้งก่อนแล้วก็น้อยกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ ส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับจากการประกาศตัวเลขนี้นั่นเองเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลขนะครับที่มันค่อนข้างสำคัญนะที่บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นนะครับทางเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยปรับตัวร่วงลงนะทีนี้นะครับเวลาปรับตัวร่วงลงแล้วเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นกราฟดัชนีดอลลาร์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราตี trend line โดยใช้สวิงนี้นะครับมันยังคงมีจุดสำคัญหรือว่า key level อยู่นะครับซึ่งมันยังไม่ confirm นะครับว่า US ดอลลาร์เนี่ยมันจะอ่อนค่าลงจริงเพราะว่า เราอย่าลืมว่าเฟดเองนะครับเขาก็ออกมาบอกว่ามีโอกาสที่ US ดอลลาร์เนี่ยนะครับที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย 0.25% ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับเพราะว่าเขาเองยังมองว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ลดลงตามเป้าหมายที่ 2% นะครับประกอบกับ นโยบายการเงินต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับตัวเลข PMI หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันยังคงเยอะอยู่แต่ตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาในทิศทางเชิงบวกแบบนี้นะครับก็อาจจะส่งผลให้ US ดอลลาร์เนี่ยสามารถแข็งค่าขึ้นได้นะครับจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มันอยู่ในระดับสูงนะครับของเฟดเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายฝ่ายคาดการณ์มาอาจจะออกมาเป็น 0.50% นะครับหรือว่าอาจจะเป็น 0.25% ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับซึ่ง การร่วงลงของ US ดอลลาร์นะครับมันเลยส่งผลให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขยับปรับตัวขึ้นทำ New High บริเวณราคา 1,831 โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในภาพใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาฟอร์มตัวเป็น pattern คล้ายๆกับ falling wedge นะครับประกอบกับมี divergence นะครับจาก RSI เนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับโดยเฉพาะใน time frame ที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือ low เนี่ยมันลดต่ำลงนะครับสำหรับราคาแต่ว่า low ของ indicator เนี่ยมันยกขึ้นนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าราคาก็ดูเหมือนนะครับผมใช้คำว่าดูเหมือนนะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันยังครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับแต่ว่า action ในตลาดตอนนี้นะครับนะก็ ราคาสามารถหลุด pattern falling wedge ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับมา test กับบริเวณที่มันหลุดได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ key สำคัญนะครับของราคาทองคำเนี่ยผมเอาให้ไว้ 2 จุดนะครับนะที่เราต้องโฟกัสเลยก็คือโซนระหว่าง 1,823 ถึง 1,818 นะครับนะถ้าเกิดว่าโซนนี้เนี่ยยังสามารถยืนเหนือนะครับยังสามารถยืนเหนือได้ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะครับ โดยที่แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 1,851 โดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่ตัวนี้มันเป็น false break นะครับ ก็คือราคาไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ ปรับตัวลงมาลดต่ำกว่า 1,818 โดยประมาณเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะมีการปรับตัวลงอีกสักหนึ่งชุดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะทดสอบแนวรับบริเวณ 1,804 กับ 1,800 ตามลำดับได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูสถานการณ์ก่อนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ เมื่อเช้านี้กับเมื่อวานนะครับ มีการขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันจากจีนที่นักลงทุนคาดว่าจะเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่ จีนเองประกาศตัวเลข PMI นะครับ แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยออกมาในทิศทางเชิงบวกตั้งแต่ 8:30 นวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PMI ภาคการผลิตนะครับ หรือว่าตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนอกภาคการผลิตเนี่ยนะครับ ก็ออกมาดีทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่าจีนเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมัน ต้องเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีการ ความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เศรษฐกิจจีนมันออกมาในทิศทางเชิงบวกหรือทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ย มันย่อมส่งผลกับราคาน้ำมันในการทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวแพงขึ้นได้นั่นเองนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับที่เราจะต้องติดตามกันในวันนี้ก็จะมีตัวดัชนี PMI ภาคการผลิตของเยอรมนีนะครับ ตรงนี้อาจจะส่งผลกับสกุลเงินยูโรได้นะถ้าออกมาดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ส่งผลให้ยูโรเนี่ยสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานด้วยนะครับ รวมถึงดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ด้วยนะครับ คาดการณ์ว่า CPI ของเยอรมนีในครั้งนี้นะครับ อาจจะปรับตัวลดลง คือเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนั่นเองครับ พอมันลดลงแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการระงับแผน ECB ไม่ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มันเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นเพียงประเทศเดียวนะครับ เพราะจริงๆสหภาพยุโรปเนี่ยมันมีอีกหลายประเทศเข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้อาจจะส่งผลต่อความผันผวนกับราคาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยเนาะ แล้วก็ส่วนสหราชอาณาจักรนะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลข PMI นะครับ ช่วงเวลา 4:30 นนะครับ รวมถึงคำกล่าวของประธาน BOE คือคุณแอนดรูว์ ไบเล่ด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่าถ้ากล่าวว่าจะชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ คือปรับให้มันน้อยลงนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยได้นั่นเองนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งสหรัฐนะครับ วันนี้ตัวเลขที่น่าสนใจก็มีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิตจากสถาบัน ISM นะครับ คาดการณ์ว่าออกมาดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกมาแย่ลงนะครับ แล้วยิ่งน้อยกว่าคาดการณ์อีกอาจจะช็อกตลาดได้เหมือนตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือ US ดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าได้นั่นเอง ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือการประกาศข้อมูลสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ คาดการณ์ว่า จะมีสต็อกน้ำมันเนี่ยน้อยลงนะครับถ้าน้อยลงแบบนี้อาจจะผลักดันให้ราคาน้ำมันสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับข่าวสารอาจจะเยอะตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเลยยังไง Money Management กันดีๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ